If it don't involve money, then I don't accept.
ยึดเคตาแดง Congratulation 7 ล้านซับ Congratulations for 7M subscribe ดูโอเค7 ล้านซับแล้วนะครับ โอเคช็อตแรกตัวทีผมไม่ได้ดูเมื่อกี้เลยก่อนไป โป่งเฮ้ย โป่งสวย เอาจริงๆผมลายตานะถ้าสมมุติว่าพี่ปื้มหันไปหันมาอย่างนี้โป้งสวย โป้งสวยเก็บ3ชิวๆ ถามจริง เวลาพี่ปื้มเล่นไม่เวียนหัวแบบแป๊บนึงนะแบบ เงี้ยได้ปะโอ้โหหันแบบฟึบฟับฟึบฟับ ไม่รู้ว่าต่อ ถามจริงช็อตนี้เดี๋ยว เนี่ย อ๋อ UMP เขาเรียก UMP ป่ะไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ ปุ่มหมัดเดียวไม่ช่วยเม็ดเดียว2 เม็ด สวย perfect shot อ่ะ perfect shot อ่ะผมกับชื่อแคน ก็หัวทุกเม็ดอ่ะนะ <laughs> แล้วแม่งก็ไม่เชื่อเพื่อนยิงนะไอ้เสื้อส้มเหรอ <laughs> กำลังลนอยู่นะไอ้เหี้ยเทพเจ้ามาไอ้สัส <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช็อตนี้แม่งเวอร์จริง เดี๋ยวขอดูอีกรอบนึง อ๋อแค่ขยับ แค่เดินหันไปทางขวาป่ะ งัดยับงัดยับ คลิปนี้ไม่มี edit เลยนะพี่ปื้มไม่ได้ edit มาปกตินี่จะใส่แบบปงปีกๆเดี๋ยวคลิปนี้แค่ slow นะ หรือว่าคน พี่ปื้มไม่ได้ตัดต่อแบบไม่ว่าง เม็ดที่2ไม่เข้าหัวตลอดเลยวะทำไงวะ หนึ่งขอโทษนะครับผมดูไม่จบ
โอเคนะวันนี้พี่ก็จะมาสอนการลากหัว SVD ให้เหมือน RUOK มากที่สุดนั่นเองนะจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปรับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมที่มี
SQ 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 อันนี้ผมติดตามเขาอยู่นะคนนี้
ปึ๊บเนี่ย
แต่ ไอ้บัญชีนี้ไม่ได้ติดตามนะ
ยิงไปมั่วๆดูโอ้โหเอาเลยเป็นที่มาของคลิปนี้พูดซ้ำกันมาแล้วก็ขอไปอีกทีนึงด้วยครับ ปึ๊บอันนี้ไม่โดนเอาไม่โดนหัวมานี่ของวิธีการคือวิธีการส่งมาให้ดูไงวางไว้ที่ทำไมตั้งครับแล้วก็โปรแกรมใหม่แล้วก็ออกโปรแกรมขวาดีแล้วก็นี่เป็นไฟล์ที่เป็นของ
แตก5เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม
อ๋อนี่เขาใช้ BlueStacks 5 ผมก็ใช้อยู่นะคลิปที่แล้วผมก็สอนไป
ก็กด refresh ไปปึ๊บปึ๊บ กางหน้าต่างออกได้แล้วก็ลองเข้าโปรแกรมดูนะผมปึ๊บ
BlueStacks 5 นะอย่าลืมไปดูนะฮะ เมาไม่หลอน
เข้าเกมปึ๊บดูนะผมก็นะผมง่ายๆเนี่ยดูดีแล้วก็ไม่มีปุ่มที่ผม
เท่าไหร่อ่ะ
ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะผม
โอเคเดี๋ยวผมไปตั้งดูบ้างดีกว่า เข้าเกมแป๊บ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ก็กินน้ำบ่อยๆนะครับ Oh my god กูไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันแล้ว Oh my god BlueStacks 5เนี่ยผมลืมบอกไป เวอร์ชันที่ผมดูเนี่ยเป็นของ SQ ใช่ไหม SQ9898 อันนี้รู้สึกว่าตัวยังไม่เต็มนะตอนนี้มันมีเวอร์ชัน5 ที่แบบเต็มแล้วก็ให้ปรับปุ่มได้มาแล้วครับอย่างที่ผมเล่นก็ Y X ดิ X 0.20 ครับแล้วก็ Y 5.85 นะตามนี้เลยแล้วก็การตอบสนองเนี่ย15ครับผมอันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมดันมาเล่น20ดีกว่าปกติผมเล่นอยู่20นะฮะเดี๋ยวไปดูดิกูจะเล่นเก่งเหมือน RUOK อะไรอย่างงี้ปะกูก็อยากเก่งบ้างอยากมีไฮไลท์แบบใส่ปงใส่ปีกใส่ไฟแยก3ล่างอย่างเงี้ยถ้ากูทำเป็นนะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้แบบคลิปลงช้านิดนึงเนาะผมมีธุระนะครับผมไปสมัครงานข้างนอกมาใครที่อยากเห็นผมลงคลิปบ่อยๆเนี่ยก็ต้องแบบ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เผื่อแบบYouTube มันรุ่งกว่างานข้างนอกนี่ไงผมก็เลยกลับมาทำ YouTube เต็มตัวอะไรอย่างงี้นะปกติอยู่บ้านนะฮะปกติอยู่บ้านแล้วแบบไม่ได้ตังค์อ่ะคือทำ YouTube ยังไม่ได้ตังค์อ่ะก็ต้องออกไปทำข้างนอกป่ะ ไม่ขึ้นหัวแบบเขาเลยอ่ะ เฮ้ย น้องชาย ใจเย็นครับน้องชาย อุ้ย อู้ อื้อ อื้อลนแล้วลนจัดอู้ไม่ก่อนไม่ก่อน เฮ้ยมันกะมีดฟันหัวผมเลยแบะเลยวะ ใจเย็นครับพี่สาวผมโดนไล่ฟันมาครับช่วยผมด้วยครับ หุย หุย เฮ้ยอีหยังวะ เฮ้ยมันไล่เอามีดฟันผมจริงๆนะนี่มาดิมาดิเฮ้ยตายเฮ้ยเมื่อกี้ อีหยังวะเอาใหม่เอาใหม่ ไปเอง เฮ้ย เฮ้ยเอ้าตายเหรอตายแล้วเนี่ยหมายถึงกูตายแล้วเนี่ย เอ้า ยิงหัวแม่นแท้ ไม่ขึ้นหัววะ เนี่ย โทษครับ ยิงยังไงให้ขึ้นหัววะ เฮ้ย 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 มันขึ้นตัววะ โอ้โห ยิงตีน เฮ้ยถ้า คนเฮ้ย เฮ้ย สองตัว เฮ้ย no script นะ no script นะ ดู no script นะ no script นะ ไม่มีสคริปต์นะ เดี๋ยวว่าสคริปต์หรือเปล่าพี่ใช้สคริปต์หรือเปล่ายิงหัวแม่นกันโปรป่ะเนี่ย เปล่านะครับ เรียบร้อยครับ ลงตัวครับ อัดตัวยับครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวปรับเป็นเล่น15เหมือนเดิมดีกว่าไม่ถนัดเลย มา ตอนนี้ DPI เมาส์ผมอยู่ที่800นะครับ800ผมเล่นเมาส์800ไม่ใช่800 บาทนะ เฮ้ยปกติผมเล่นไม่อย่างงี้นะทำไมมันเล่นจังวะอุ้ย โอ้โหกดซองยับกลัวตาย หมดสิทธิ์แล้วมั้งอายุโอเคกูนี่กูอยากเป็นแบบเขานี่ อะไรเว้ย อุ้ย เฮ้ยโดนหัวแล้วเว้ย อู้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย อีหยังวะอีหยังวะ หรือว่าเราเล่นเมาส์ปกติแล้วแบบ มันเข้ามืออะไรเงี้ยกลับมาเล่นแบบสไลด์โป้งโป้งโป้ง ยิงเคี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยมึงก็เนาะ มึงกดมาทำไมวะกดลูกซองแล้วกดอัดตัวไง มึงนิ้วค้างปะเนี่ย เฮ้ย ไอโอเคเขาชอบกระโดดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ กูแอคแบบสอนรามไอ้เหี้ย แมวแมวแมว <coughs> เนี่ยกูเป็นอะไรวะแบบยิงแล้วชอบสับปืนกูเป็นอะไรวะ ชุบปะชุบปะเฮ้ยหนึ่งตัวป่ะ ไอ้นี่อีกละ เฮ้ย หนึ่งหัว กูก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยสองหัว สามหัวเฮ้ย ไอ้ลิงเฮ้ย ก็เล่นเหมือน RUOK ได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่กูยังไม่เก่งเท่าเขาแค่นั้นเอง เฮ้ยเฉียดหัวแกเฮ้ยไอ้นี่ ทำไมอ่ะยิงเขาทำไมอ่ะ เอาเฮ้ยยิงกูด้วยเนอะ เฮ้ยมันเอานี่ตีหัวให้หัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ไล่ยิงหัวเว้ยฉลาดว่ะ เฮ้ยกูเก็บหัวสองหัวแล้วเนี่ย ว้าว เฮ้ยช่วยพบ ยิงยังไงวะ นี่แน่ เฮ้ย นี่วิธีกดอีโมเนี่ยไปดูในช่องของ SQ9898 ได้นะครับผมไปดูมาอันนี้ผมใช้มาโครเมาส์นะฮะ ผมตั้งก่อนที่เขาจะสอนแล้วแต่ก็เขามีสอนก็ดีละ จะได้แบบ แอค อะไรอ่ะอะไรอ่ะนายรู้จักเราเหรอเฮ้ยรู้จักป่าวะเขามาย่อให้สายย่อปะเนี่ย เฮ้ย หนึ่งหัว โอ้โหหน้าหลัง สองหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดกูเหลือสามเองเพื่อนใจเย็น โอ้โหยิงอะไรวะ แหละตาย เข้าใจแล้วทำไมไฮไลท์แม่งลงวันทุกวันไม่ได้เวนกว่าจะหาช็อตสวยๆได้ ดึงเลยก็ไม่ได้ดึงประมาณแบบนิดนึงอะไรเงี้ยสองหัวละ เฮ้ยมาเกิดมาสองหัวสองหัว เฮ้ยลูกซอง ไอ้เชี่ย จุก snap ยิงครับผมเขาเรียก snap ยิงครับ อยู่ไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะลูกซองอ่ะเบื่อทำเป็นปืนนัดเดียวไงหนึ่งหัว เว้นเลย สองหัว สามหัวนี่ไงแดงเถือกนะลูกซองมาเล่นง่ายก็บอกแล้วไอ้สัตว์ มึงลองมาเล่นปืนเม็ดเดียวเหมือนกูดิไอ้สัตว์เอ้ย หัวร้อนหัวร้อน ไม่เล่นไม่ได้อ่ะ กูกากเองแหละไอ้สัตว์เอ้ย ดูดิ เฮ้ย แค่ได้จังไดแล้วนั่นโอ้ กูก็เดินตรงไปหาเขาเลยเนาะเรียบร้อยสิหัวแตกไปครับ หรือว่ามันเกี่ยวแก้วน้ำปะกูเอาแก้วน้ำมาวางทับเมาส์เอ้ยหนึ่งหัวว่ะ ไปละชิวครับชิวครับสองหัวครับ สองหัวครับ รีเสิร์ชเล่น ผิวกว่าผมเล่นผิวกว่ามั้ง สามหัว ไอ้นี่ก็โอ้ลูกซองมหาลัยว่ะไอ้เชี่ยนี่ มาดิมาดิมาดิ ล่อแม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหวับตัววับจัดหมายถึงมันอะวับกูอ้างปะเนี่ย โอ้นอไอ้นี่ก็ยิงจังเลยนออ๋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 อ ไอ้เวน เอ๊ะเข้ามาย่อให้ไอ้นี่รู้จักกูปะเนี่ย ติดตามช่องปะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อเจอในโซนฟรีตายจะได้ไล่ยิงหัวกูครับ เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยเป้าโอ้โห โอ้โหมึงใส่พาวัดไหนวะไอเวน ต้องรีเมาส์บ่อยๆปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยมันเฉียวอ่ะนี่ไง สามหัวสามหัว สี่หัวสี่หัวว้าว เฮ้ย ห้าหัวว่ะ เฮ้ย อ๋อลูกซองมึงอยากได้ลูกซองวะลูกซองลูกซองลูกซองไอ้เวนขออีกสัก3หัวอ่ะพอจริงๆแล้วพอจริงๆแล้ว1หัว2หัว3หัวไป let's go สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กูพูดอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่องคุณภาพแบบนี้นะฮะ เอากูเอา รหัสไก่ติดตามแล้วใครอยากรู้วิธีงัดหัวแบบโป้งโป้งก็ช่องนี้ผมแนะนำนะเขาจะมีเทคนิคอัปเดตตลอดแหละผมก็มาดูช่องนี้แหละนะครับผมช่องดีบอกต่อครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กด
Okay.
Subscribe กันก็ได้ใครที่ดูคลิปเนี้ยแล้วสักวันหนึ่งกูจะเป็นสายไฮไลท์เหมือน RUOK บ้าง7 ล้านอย่างเงี้ยแบบ เราก็อยากแบบตอนนี้ขอสัก10,000เดียวก่อน10,000 20,000 10,000 20,000นี่ไม่ใช่กดไลค์นะไม่ใช่ไปดูยอดรวมนะหมายถึง Subscribe อ่ะ20,000เฮ้ยกูต้องไปให้ถึงนะในปีนี้นี่คือเป้าหมายของกูเว้ยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม See ya.
Nope. Biatch, I am not a psycho.